กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมในเกมใหม่สโตร์ไทยล่าสุดนะ idle จัดทีมต่อสู้งานดีนะมีโค้ดแจกให้ตรึมๆนะ ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมในสโตร์ไทยใหญ่ๆไปหมดนะไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail นะ แล้วก็ Summoners War ทุกภาคนะและล็อกทุกเวอร์ชันแล้วก็ไลน์เอ็ดเฟซบุ๊กเว็บไซต์หลักเราตามนี้เลยนะไปดูได้มันมีโปรโมชั่นไหนบ้างนะเกมอะไรบ้างนะผมเนาะมีทุกๆวันนะ มีโปรโมชั่นแล้วก็มีพวก เอฟ พี เอส อ่าทั้งหลายแหล่มีหมดนะฮะว่าจะซื้อปืนอะไรนะฮะ อ่าของ Valorant หรืออะไรต่างๆมีหมดนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไปลุยนะผม มันมีให้เลือกสามอาชีพนะไม่ล็อกเพศนะฮะชายหญิง ผมก็เลือกนักดาบมามันจะมีเวทมีธนูเนาะ ผมก็เลือกแท้งมาเลย อันนี้ฉากแรกนี่เป็นฉากของ ตัว top top นะของแต่ละตัวนะ เป็น idle งานดีภาพสวย artwork สวยงามนะฮะ อันนี้มีเงาเหมือนกวนอูเลยนะครับผม อียะ อันนี้เจอจอมมารหรือเปล่าเนี่ย นัดเดียวหาย <laughs> อันนี้เป็นฉากแรกนะฮะอันนี้ของจริงแล้วนะครับผม ถือว่าทำออกมาน่าเล่นมากนะฮะ อ้าวผมเลือก mage มาเลยวะ เออ ไม่เป็นไรเรื่องนี้ก็ได้นะฮะ แรกผมจะเอาแท้งไง เนี่ยตัวละครสวยดีนะฮะ เฮ้ย เวทแยกล่างเออแจ๋วว่ะเอ้ยเอาเวทเอาเวทดีกว่านะฮะ แยกล่างแล้วก็ยิงเลยนะฮะ เอาละครับอันนี้ก็ ทำตาม quest ที่เขาแนะนำไปนะครับผม ทำตาม quest ซ้ายมือเฮ้ยอะไรมาครับกดทันทีนะฮะ <laughs> ของฟรีต้องรีบนะฮะ เอาละครับเจอบอสแยกร่างยิงครับผม นี่อันนี้ดาบ ตอนนี้เหมือนเรายังเก่งอยู่นะ หลังจากนี้น่าจะไม่เก่งแล้ว เอาละไม่แล้วมีการแจกอั่งเปาด้วยนะฮะ อันนี้เกมสโตร์ไทยนะแต่ไม่มีภาษาไทยนะฮะ อ่านี่ก็เหมือนอัพขอบนะครับผม นี่ก็ทำตาม quest ไปนะ ทำตาม quest ซ้ายมือจะดีกว่า เพราะว่า มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันจะได้ของนะครับผม ของรางวัลต่างๆเนี่ย เสียบเข้าไปนะครับ สองพันสี่ร้อย โอ้โห เกมเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ใครหาเกมไม่เจอก็โหลดใน เอ พี เค นะผม แต่ในมือถือหาเจออยู่แล้ว แต่โปรแกรมจำลองบางโปรแกรมมันหาไม่เจอ โอ้ผมว่าเลือก mage มาตัวเดียวนี่จบเลย ตอนแรกผมจะเลือกไอ้แท้งเนี่ยมายืน อ้าวลืมกด อย่าลืมนะฮะ อั่งเปานะสำคัญ ของดี เอาละครับ อาวุธเต็มที่เลยนะฮะ ใส่เต็มเหนียว หนึ่งขีดสี่นะครับผม มันมาอะไรตั้งหนาว่าอั่งเปาเนี่ย อืม ตัวนี้ปล่อยขนนก เราก็ยังแรงอยู่ดีครับผม ความเป็นไอเดลเนาะด่านแรกๆเป็นอย่างนี้แหละฮะ เดี๋ยวด่านหลังๆนี่จะสู้กันนานแล้ว เกมก็สอนใหญ่เลยครับ หนึ่งขีดห้านะฮะ ไปเยี่ยง อ้าว เจนี่ก็แยกร่างได้เหมือนเราเว้ย ดีรับไปนะฮะ ภาพสวยนะเล่นเพลินๆเลย อ้าวแจกกระชามาหนึ่งใบนะผม เฮ้ย แจกตัวระดับ เอส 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 อาร์ เลยนะผม ป้าดเนี่ย คือจะโหดว่ะ น่าจะได้เหมือนกันหมดหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ โอ้โคตรเท่ดาบคู่นะฮะ หาเป็นนกยูงนะครับผม สุดจัด อ้าวแล้วตัวเราไปไหนอะ อ๋อเราเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะฮะ เมื่อกี้ผมรับอั่งเปามาโคตรคุ้มเลย เพชรอย่างเยอะ ไปเยี่ยงนะฮะ อู้สวยมากครับดาบตัวนี้ นี่ฮะ ปล่อยมันลูกพลังเกงกินะ ไปเกงกิเดี๋ยวปล่อยมันไอเนี่ย ปล่อยลูกแบบเป็นชุดเป็นชุดนะ เสียบ เรียบร้อยแตกแน่ อะไรเราเก่งขนาดนั้นวะ อันนี้ โอ้โห ของลับเพียบเลย อย่าบอกนะอันนี้ใบกระชา อ้าว มันเคลมไม่ได้ว่ะ อ๋อ มันต้องเติมตังค์ถึงจะเคลมได้โถ่เอ้ย ไอผมมันก็ลอกกดรัวๆเลย เอาครับ ด่านเจ็ดไปด่านหนึ่งขีดแปดนะฮะ เจอขวานไฟ เฮ้ย มันเอาขวานมายิงเป็นธนู โอ้โห เฮ้ย เกมมันทำหลากหลาย skill ดีนะผม มีกด skip ข้ามได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าต้องเติมตังก่อน แพ็คเด้งนะฮะหนึ่งขีดแปดจบแล้ว บูดาเพชรอีกแยะ อั่งเปานี่คือบางทีก็ไม่ไม่ไม่ได้นะ บางทีก็ได้นะ อ่าเหมือนมีสัตว์เลี้ยงมาด้วย ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนี่หว่า ตัวละครหมูนี่หว่าเนี่ย มายังไงวะเนี่ย เออ <laughs> ชิบหายมีหมูมาด้วย หาครับหนึ่งขีดสิบ เจอบอสแล้วของจริงเนี่ย ไอ้เยี่ยงเนี่ย เสียบเข้าให้อีกนะ เรียบร้อยอะไรหลุดไปแล้วนะหุ่นยนต์ เฮ้ย กระชาให้เปิดอีกไหมเนี่ย จบแล้วครับผม โหได้อีกร้อยห้าสิบห้า มันเล่นแจกเพชรจากอั่งเปาอย่างนี้เลยครับผม อ่านะฮะจบด่านหนึ่งขีดสิบเปิดสิบใบนะฮะ โอ้โหได้จิ๊กซอว์มาครับน่าเกลียดมากเลยครับผม <laughs> แสดงเป็นไอ้ตู้ตะกี้นั่นเป็นตู้กากนะผม เอออัพตัวนี้ก่อนนะฮะ ก็ได้มา โอเค อ่าต่อไป ด่าน chapter สองครับด่านแรก เผื่อแป๊บเดียวผมมีเพชรห้าห้าพันเจ็ดแล้ว นี่ได้อีกร้อยสามสิบห้าเพชร โอ้ยโหดเลยเนี่ยพออัพเสร็จปุ๊บแม่งโหดเลย แรงอะครับผม อูแต่นี่ก็แรงนะตัวหลักเราก็แรงนะใส่อาวุธใส่อ่าทุกอย่างเข้าไปเนี่ย โอ้มันสอนหนักมากทุกคน <laughs> สอนหนักมาก ยังไม่ได้ใส่โค้ดเลยฮะ ไปดูใส่ตรงนี้ได้ไหม ก็ใส่ได้นะ ใส่ตรงไหนแล้วตอนนี้ <coughs> อากาศเปลี่ยนนะฮะ ชิบหายแล้วท่าน ที่ใส่โค้ดอยู่ไหนอะ User Setting โอ้มีคูณสี่ โค้ดไม่อยู่แล้วฮะ โค้ดโค้ด โอ้ตายแล้ว สงสัยเพื่อนๆต้องไปหาใส่เองแล้วมั้งเนี่ย ว่าต้องเล่นไปสักพัก ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะ เรียนแล้ว เอา อัลต้าเหรอ ก็ไม่ใช่ครับผม ชิบหายแล้ว มันต้องไปใส่ตัวอื่นแน่ๆเลยผมว่าเนี่ยน่ารักเปล่า วี พี Login โอ้โห หาที่ใส่โค้ดไม่เจอจริงๆครับผม Rank Friend Achievement จบเลยอันนี้ <laughs> ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ ไอ้เหี้ยโค้ดกูหายไปไหนวะ ว้ายที่ใส่โค้ดหาไม่เจอ โอ้เพื่อนๆต้องหาที่ใส่โค้ดเองแล้วครับผม ผมสุดความสามารถเลย เนี่ยเดี๋ยวพวกพวกนี้หรือเปล่าพอพอโค้ดมันจะมาเนี่ย โอ้โหเจอแล้วนี่ไง นี่ไง ผมกดเข้าตรงนี้ นี่ฮะนี่นะ เจอเลย โอ้หาแทบตาย หาให้แทบตายโค้ดต้องแจ่มนะ หนึ่งโค้ด สองโค้ด โอ้หาใต้แหกเลย อ๋อมีสี่โค้ด สี่โค้ด อ่าโค้ดสุดท้ายน่าจะเป็นใบกระชาสิบใบ ว่ามันเขียนมาเลยอะ เอส เอส อาร์ สิบ โอเคนะฮะ น่าจะอยู่ในซองจดหมายครับ มีอะไรรับให้หมด เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงด้วยมาช่วยเราต่อสู้ อัพไป เพื่อจะเก่งในอนาคต อ่ะไปเปิดกระชาดีกว่านะฮะ เวียนและเปิดตรงไหนว่าลืม นี่ครับโค้ดที่เราใส่มา เคม all จะอยู่ใน system นะฮะ เคม all เนี่ยของทั้งหมดเลยนะฮะ เอตรงไหนวะเปิดกระชา อ๋อนี่ฮะ โอ้ได้เพชรเป็นหมื่นเลยเหรอ นี่ได้สิบใบจริงๆด้วยนะฮะ โอ้โหมันเป็นมันเป็นจิ๊กซอว์ครับผม ใช้เพชรเปิดได้ไหมไม่ได้อีก เฮ้ย ใช้ได้นี่ อ๋อตู้ล่างโอ้ไม่ได้ว่ะใช้เพชรเปิดไม่ได้ ต้องเอาเพชรไปซื้อ <coughs> มีอยู่ห้าใบเอง ได้ เอส อาร์ นะปืนกลนะ เพชรซื้อไม่ได้ต้องไปหาซื้อเองนะครับผมเอ้ยนี่ได้อีกแล้ว เอส อาร์ โอ้มีเป็นเศษด้วยว่ะ เป็นเศษนะฮะ นี่ก็มีอยู่แค่นี้นะฮะกับปืนตัวใหม่ ก็เพลินๆนะโค้ดก็ แจกไม่ได้เยอะมากนะฮะ เพชรแจกเยอะมากแต่เพชรไปเปิดกระชาไม่ได้ต้องไปหาซื้อเอานะ นี่อัพขั้น skill แล้ว ทำไมมันเอาตัวละครลงมากกว่านี้ไม่ได้วะ เคยดูนะปีผีเสื้ออาร์มาเต็มที่เลย ไปเยี่ยงโอ้โหอย่างมัน เล่นแล้วก็ติดลมเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันคลิปจะยาวเกินไปไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม